ร้าน STARBUX มีบริการกด gift game pass map Anime Adventure และยังมีบริการฟาร์มเพชรแบบ ID Pass แล้วยังจำหน่าย gift card แท้ในราคาถูกสุดคุ้ม ถ้าน้องๆคนไหนสนใจนะครับ ลิงก์นะครับจะอยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผม เว็บ Limited Zone เว็บขายไก่ตันในราคาถูก ราคาเริ่มต้นเพียง 22 บาท และยังมีผลขายอีกมากมาย และยังมีกล่องสุ่มผลถาวร เริ่มต้นเพียงในราคา 10 บาทเท่านั้น เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ร้านไว้ใต้คลิป ถ้าน้องๆคนไหนสนใจนะครับ ก็เข้าไปซื้อกันได้เลย こんにちは皆さんทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง XD GAMER นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวตัวละครใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาในอัปเดต 11.75 นี้เลยนะครับ ก็เป็นตัวละครอย่าง พิโกโร่นะครับนี่เลยก็เป็นตัวละครตัวนี้นะครับพิโกโร่เนาะที่เพิ่งมานะครับเป็นตัวละคร Secret แล้ว Limited ด้วยนะครับ buff Superior 2นะครับแล้วก็ stat Potential นะครับก็อยู่ที่ A บวกแล้วก็ damage นะครับ A บวกลด cooldown A บวกนะครับแล้วก็ระยะ S นะ ก็เป็นตัวละคร damage เวทนะครับก็ขอบคุณน้องคนนี้มากๆเลยนะครับที่ให้ดีมายืมนะครับยืมรีวิวเนาะก็ขอบคุณน้องมากๆเลยนะ ตัวละครของพิโกโร่นะครับหาได้จาก raid นะครับก็เป็น raid ใหม่ที่เพิ่งเข้ามานี้เลยนะครับนี่เลยก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ออกมายากพอสมควรเลยนะครับก็ถ้าเราลงด่านที่5เนี่ยมันก็จะออกมา5%นะครับแต่ถ้าเราลงด่านที่4เนี่ยโอกาสเปอร์เซ็นต์ของเขานะครับจะอยู่ที่1%เนาะก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่หายากพอสมควรเลยโอเคงั้นเรานะครับมารีวิวกันเลยแล้วกันไปกันเลยนะครับตัดเข้ามาในเกมกันแล้วนะครับพิโกโร่นะครับเลเวล90นะครับวางเริ่มต้นนะจะอยู่ที่ 1,350 นะครับวางไปเลยเนาะ ท่าแรกนะครับก็คือการปล่อยคลื่นพลังวงกลมไปนะครับโอเคก็ damage ครับอยู่ที่ 5,655 นะครับแล้วก็ cooldown ครับจะอยู่ที่ 6.9 วินาทีนะครับแล้วก็ระยะนะ stat S นะครับก็อยู่ที่ 27.3 นะครับนี่เลยก็ถือว่ากว้างพอสมควรเลยนะครับระยะเริ่มต้นของเขานะครับถือว่ากว้างพอได้เลยนะแบบนี้โอเคก็ขั้นต่อไปเลยนะครับ 2,000 นะครับ up ไปเลยเนาะ นี่นะครับผม damage ขึ้นมาเป็น 11,300 นะครับ cooldown เท่าเดิมระยะเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับขั้นต่อไปเลยนะครับ 2,250 นะครับ up ไปเลย ท่าใหม่เปลี่ยนมาแล้วนะครับมาดูท่ากันเนาะ เหมือนเป็นการปล่อยพลังไปรัวๆนะครับแล้วก็ ลงมาโจมตีศัตรูนะปล่อยพลังค้างไว้ด้านบนครับแล้วก็ลงมาโจมตีศัตรู นี่ครับผมก็ยังไม่ได้ตีแอร์เนาะ damage เริ่มต้นนะครับตอนนี้จะอยู่ที่ 16,000 นะครับแล้วก็ cooldown เท่าเดิมระยะนะครับจะอยู่ที่ 29.5 นะครับถือว่ากว้างแล้วโอเค up ไปเลยนะครับขั้นต่อไป 3,000 นะครับ up ไปเลย damage นะครับอยู่ที่ 20,000 นะครับแล้วก็ cooldown ครับลดลงมาเป็น 6.5 วินาทีระยะนะครับจะอยู่ที่ 32.7 นะครับก็ถือว่าระยะกว้างพอสมควรแล้วก็ damage เริ่มแรงแล้วนะ โอเคครับ up ไปเลยนะครับขั้นต่อไปนะครับขั้นที่4นะ3,500 นะครับ up ไปเลย damage ครับจะอยู่ที่ 28,000 นะครับแล้วก็ cooldown ครับจะอยู่ที่ 6.5 วินาทีเหมือนเดิมนะครับระยะนะครับเพิ่มขึ้นมาเป็น 33.8 นะครับก็ถือว่ากว้างมากขั้นต่อไปนะครับอยู่ที่ 4,500 นะครับ up ไปเลย damage นะครับเพิ่มขึ้นมาเป็น 37,000 นะครับแล้วก็ cooldown ครับเท่าเดิมระยะเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ก็ขั้นต่อไปเลยนะครับ 5,500 นะครับมี skill ใหม่เพิ่มขึ้นมาเนาะ up ไปเลยนะครับ ตีเป็นเส้นตรงนะครับตอนนี้นะครับตัวของพิโกโร่นะครับตีเป็นเส้นตรงนะครับ damage ครับอยู่ที่ 40,000นะครับแล้วก็ cooldown นะครับจะอยู่ที่ 6 วินาทีนะครับแล้วก็ระยะนะครับจะอยู่ที่ 65.5 นะครับถือว่ากว้างมากๆเลยนะครับตอนนี้ระยะกว้างมากนะครับ ตอนนี้ยังไม่ตีแอร์นะครับรู้สึกว่าตัวมันจะไม่ตีแอร์นะโอเคครับก็ตีประมาณ1ฮิตนะครับเท่าที่ผมสังเกตนะครับสังเกตที่โล่เนาะ สังเกตที่โล่นะครับ เห็นไหมทุกคนก็ตีอยู่ที่ประมาณ1ฮิตนะครับขั้นต่อไปเลยนะครับ 7,500 นะครับ up ไปเลย damage นะครับเพิ่มขึ้นมาเป็น 52,000 แล้วนะครับ cooldown นะครับ6วิเหมือนเดิมระยะนะครับเพิ่มขึ้นมาเป็น 70 ถือว่ากว้างมากๆเลยนะครับโอ้โหระยะ 70 เลยนะตอนนี้นะครับน่าจะใกล้กว่ายามิแล้วนะครับก็ขั้นต่อไปเลยนะครับ 9,000 นะครับ up ไปเลย โอเคครับก็ up มาเต็มแล้วนะครับ up เต็มนะครับ damage ครับจะอยู่ที่ 64,092 นะครับแล้วก็ cooldown นะครับจะอยู่ที่ 6 วินาทีแล้วก็ระยะนะครับจะอยู่ที่ 76.4 นะครับก็เป็นตัวระยะที่กว้างมากๆเลยนะครับผมว่าตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็นตัวที่ระยะกว้างที่สุดในเกมแล้วนะครับณตอนนี้นะอาจจะเป็นตัว meta ระยะนะครับแต่วงการโจมตีของเขาเนี่ยเป็นเส้นตรงอย่างนี้นะครับแล้วก็ตีฮิตเดียวเนาะอันนี้ยังไม่รู้สึกว่าว้าวเท่าไหร่นะครับแต่ damage กับระยะเนี่ยถือว่าว้าวมากๆเลยนะครับน่าจะเป็นตัวระยะที่ไกลที่สุดในเกมแล้วถ้าที่ผมเห็นมานะครับอันนี้ buff superior 2ด้วยเนาะ damage เวทนะครับวางได้3ตัวนะครับ เห็นไหมอ๋อวางได้4ตัวนะครับผม วางได้4ตัวนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวพิคโกโร่เลเวล90นะครับ buff superior 2ครับร่าง EVO เนาะที่เป็นตัวละคร secret นะตอนนี้นะครับแล้วก็ limited ด้วยนะหาไม่ได้แล้วนะครับถ้าไม่รีบหาตอนนี้เนาะโอเคครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูมาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบาย